เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ เรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพาไป รู้จักวิธีการคำนวณเงินบำนาญจากตัวอย่างกันนะครับ ซึ่งจะพาท่านไปคำนวณเงินบำนาญด้วยกันนะครับ ผ่านตัวอย่างแล้วก็ case study ต่างๆนะครับ ผมจะ โฟกัสเรื่องเงินบำนาญนะครับมากหน่อย เพราะว่าเป็นหนึ่งในเงินก้อนสุดท้ายนะครับ หรือเป็นเงินก้อนหลักของใครบางคนที่เมื่อเราอายุเกษียณแล้วอะนะครับ ไม่ได้ทำงานแล้วอะเราต้องใช้เงินเหล่านั้น เพราะนั้นถ้าเรารู้จักวางแผนให้ดี เราก็จะรู้ว่าในอนาคตเงินบำนาญของเราจะทำให้เราสามารถอยู่รอดได้นะครับ กับ การเกษียณกับการไม่มีงานทำกับการไม่มีเงินแล้วต้องพึ่งเนี่ยหรือเปล่านะครับ ไปคำนวณกัน เงินบำนาญคืออะไรนะครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน ก็คือทุกๆ สิบสอง เดือนจะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ด้วยนะ เพราะนั้นสูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็น สอง สูตรหลักๆ คือสูตรกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ เอาเราเราก็ใช้ตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ สามพัน นะครับ ในอีกสูตรหนึ่งนะครับ คือใช้กรณีที่เราจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ มันจะมีวงเล็บ เพราะเราจะต้องไปคูณนะ เอา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอา หนึ่งจุดห้า เนี่ยไปคูณจำนวนปีที่เกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยนะครับมาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปคำนวณกัน ยกตัวอย่างนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมานะครับ สามสิบห้า ปี จำนวนเงินนะครับ สมทบ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ เป็นตัวอย่างนะ แล้วก็ส่งมา สามสิบห้า ปี วิธีการคิดนะครับ ผมหาส่วนเกินของ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก่อน ก็คือเอา สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินยี่สิบ ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนถูกนำมาคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเอง ต่อมานะครับ ทำงานส่งประกันสังคม สามสิบ ปีบ้างล่ะนะครับ วิธีการคิดเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาตัวเลข สามสิบ ลบ สิบห้า ก่อนนะครับ เท่ากับ สิบห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสองร้อยแปด บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิต แล้วถ้าเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ปีล่ะนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวนเงิน เก้าพันเก้าร้อย บาท ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ นะครับ เท่ากับ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ยี่สิบ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิต ยี่สิบ ปีบ้างล่ะนะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เอา ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีนะครับ ส่วนเกินนะ ห้า ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า ปีส่วนเกินเท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ไอหาร หนึ่งร้อย เนี่ยมันคือทำให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์ทำยังไงนะครับ ก็คิดได้เลย ต่อมานะครับ ในกรณีส่ง สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ด้วยเงินจำนวน เก้าพันเก้าร้อย บาทล่ะนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันเก้าร้อย บาท เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีการคำนวณ เมื่อสอนวิธีการคำนวณแล้วนะครับ ผมยังมีตารางอีกนะ ตารางนี้ใช้ทุกคลิปวิดีโอแหละนะครับ เป็นตารางว่าถ้าด้วยเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าส่งจำนวนปีนะครับ ที่มากกว่าหรือ หรือน้อยกว่านะครับ มันจะได้เงินบำนาญนะครับ เท่าไหร่บ้างนะ อันนี้เป็นแจกแจงเป็นจำนวนปีเลยนะ ส่ง สามสิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อยสอง บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยห้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาท ส่ง สามสิบ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันสองร้อยแปด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าสิบเก้า บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันยี่สิบ บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ส่งประกันสังคม สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท ส่งประกันสังคม สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคม สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท และสุดท้ายส่งประกันสังคม สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ คลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยนะมันอาจจะยาวนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆเนื้อหาใจความอาจจะมีไม่เท่าไหร่ แต่ต้องขยายความเพื่อให้เข้าใจแล้วก็คำนวณได้ถูกต้องนะครับ ผ่านตัวอย่างต่างๆนะแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะไม่โทษกันนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคมนะครับ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับ สามารถไปเช็คสิทธิ์ประกันสังคม เงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวนะครับ ผ่านแอดไลน์ประกันสังคม ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมจากคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาเวลาว่างมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะ สวัสดีครับ